สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ มาเล่น Pick a Card กันค่ะ วันนี้เรามาในหัวข้อนี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะช่วยเหลือคุณเรื่องใดในเร็วๆนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ มี2กองให้เพื่อนๆได้เลือกนะคะ กองที่1และกองที่2ค่ะ เลือกมา1กองนะคะ1ใบที่ดึงดูดใจดึงดูดสายตาแล้วไปฟังคำทำนายกันนะคะ ได้กองไพ่แล้วไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกเด็ก1กอง1นะคะ ไปดูกันค่ะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะช่วยเหลือคุณเรื่องใดในเร็วๆนี้ ว้าว The Sun ขึ้นมาเลย2ถ้วย Emperor แล้วก็ Justice นะคะ คุณกำลังจะได้เจอ soulmate กำลังจะได้เจอเนื้อคู่หรือคนรักนะคะ หรือคนที่ถูกใจ หากคุณเคยไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือคุณเคยตั้งจิตอธิษฐาน คุณก็กำลังจะได้เจอคนของคุณแล้วนะคะกำลังจะได้เจอคนของคุณแล้วนะคะ เขาจะเข้ามาทำให้คุณนะคะ มีจิตใจที่แบบเบิกบานนะคะ สดใสขึ้น คือมันเป็นอะไรดีๆ ที่คุณกำลังจะได้เจอต้องว่าอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเป็นงานก็ได้ สถานการณ์สิ่งแวดล้อมที่คุณชอบก็ได้ การงานก็ได้นะคะ ความสำเร็จ ความยุติธรรมนะคะ หรือแม้แต่การที่คุณวางแผนว่าคุณจะไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศ หรือการเดินทางก็จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ท่านกำลังช่วยเหลือคุณอยู่ ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของความสำเร็จ ขอให้คุณโชคดีนะคะ แล้วก็ไพ่ใบสรุปของเราเป็นใบนี้นะคะ ให้คุณ มั่นใจในตัวเองนะคะ ยอมรับนะคะความสำเร็จที่จักรวาลกำลังจะส่งให้เปิดใจกว้างๆนะคะ เชื่อพลังภายในของคุณ เชื่อในจิตใต้สำนึกของคุณ แล้วคุณจะโชคดี ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่เลือกกลุ่ม2เด็ก2ด้วยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะช่วยเหลือคุณเรื่องใดในเร็วๆนี้ ไปดูกันเลยค่ะ ใบแรกขึ้นมาเป็น The Magician นะคะ 4 เหรียญ แล้วก็มี1เหรียญ แล้วก็มีควีนถือไม้ชัดเจนเลยคือเรื่องการเงินการทองโอกาสใหม่ๆนะคะ ช่องทางการรับเงินใหม่ๆ หรือการที่คุณเก็บเงินอยู่มือมากขึ้นนะคะ หรือการที่ตัวคุณเองจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะ อาจจะ บริหารจัดการในเรื่องของการงานเป็นระบบระเบียบมากขึ้น จัดการได้ดีขึ้นนะคะ และที่สำคัญคุณจะเก็บเงินอยู่มือมากขึ้น มีช่องทางการรับเงินใหม่ๆเข้ามานะคะ การติดต่อสื่อสารก็ราบรื่นดี ช่วงนี้คำพูดคำเจรจาศักดิ์สิทธิ์วาจาประกาศสิทธิ์พูดอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นให้ใช้คำพูดในเชิงบวกคิดบวกพูดดี เป็นสีแก่ปากอย่างที่เขาว่าจริงๆของคุณพูดเงินได้เงินพูดทองได้ทอง ขอให้คุณโชคดีนะคะ แล้วก็ใบสรุปของคุณนะคะ เป็นพระแม่กาลีนะ โอ้ตายแล้วขออภัยนะคะ พระแม่กาลีนะ บอกอะไรคุณได้บ้าง ก็คือท่านบอกว่าให้คุณเผชิญหน้ากับความกลัวซะนะคะ สิ่งดีๆ จิตวิญญาณที่กำลังจะได้รับ